ครับผมช่างชิววันนี้ช่างชิวจะมาแนะนำปืนอัดลมนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดพร้อมยิงลำสแตนเลสนะครับ ความยาวลำกล้องอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ ตัวลำกล้องเราจะทำเป็นศูนย์เล็งด้านหน้าให้นะครับ ส่วนด้านหลังจะมีรางจับกล้องให้ครับรางจับกล้องตัวนี้ขนาด สิบเอ็ด มิล ใช้กับกล้องขนาดขาจับ สิบเอ็ด มิลนะครับแกนป้อนลูก แกนป้อนลูกตัวนี้เราจะฝังแม่เหล็กไว้ให้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกไหลนะครับแหวนยึดลำกล้องนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวแหวนนะครับ ตัวแหวนตัวนี้จะไม่ขึ้นสนิมนะครับ เป็นสแตนเลสสวยงามนะครับ ผมถอดประกอบง่าย ส่วนถังลมครับ ความโตอยู่ที่ สามสิบแปด มิลนะครับ ความยาวอยู่ที่ ห้าสิบ เซนวาล์วเป็นวาล์วไต้หวันนะครับ ตัวนี้รับแรงดันได้อยู่ที่ สี่ร้อย พี เอส ไอ นะครับ ส่วนตัวพันท้ายครับผม พันท้ายช่างชิวจะทำอยู่สองรูปทรงนะครับตัวนี้เป็นรูปทรงกำคอแนบแก้ม แล้วก็มีเป็นทรงลูกซองนะครับไม้ที่ใช้ทำนะครับ ช่างชิวจะใช้เป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ใช้เฉพาะตัวไม้ที่มีสีสันที่สวยงามเท่านั้นนะครับ แล้วก็แห้งสนิท ถ้าสีสันไม่สวยงามไม่แห้ง ช่างชิวจะไม่ได้เอามาทำนะครับ ตัวนี้ช่างชิวจะทำไม่ให้มันมันมันใหญ่นะครับทำให้มันเพรียว เพื่อลดน้ำหนักของตัวปืนนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบาครับเล็งง่ายนะครับผมส่วนการเติมลมนะครับ เติมลมให้เติมลมจะมีจุบลมอยู่ตรงด้านหน้าของถังลมนะครับ เติมลมด้วยสูบแรงดันสูงนะครับจะใช้เป็นปั๊มลมทั่วไปจะเติมไม่เข้านะครับ ต้องใช้เป็นสูบแรงดันสูงนะครับการเติมลมให้มาดูที่เกจวัดนะครับ เกจวัดตัวนี้ช่างชิวจะมาร์กไว้ให้ตรงตัวเลข สี่ร้อย นะครับ เติมให้เข็มมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ผมให้มาถึง สี่ร้อย พอนะครับ เวลาใช้งานเรายิงไปลมจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ลงย้อนย้อนเข็มนาฬิกา ถึงขีดแรกที่ขีดแรกที่ช่างชิวมาร์กไว้นะครับ ก็ให้เติมลมเลยไม่ต้องรอให้ลมหมดนะครับ แต่ถ้ากรณีลมหมดนะครับ กรณีลมหมดยิงเพลินลมหมด เวลาเติมลมครั้งต่อไปก็ให้ลูกค้าขึ้นคันหลังค้างไว้แล้วก็เติมนะครับ ตัวนี้ ส่วนการใช้งานใช้งานลูกที่ช่างชิวใช้จะเป็นลูกเหล็กกลมนะครับ ลูกเหล็กกลมขนาด ห้าทับสิบหก นะครับ การใช้งานก็ดึงคันหลังลงมา แล้วก็ใส่ลูกลงไปเลยนะครับ ลงไปแล้วก็ดึงคันหลังดันคันหลังขึ้นแล้วก็ล็อกนะครับ ก็ คันล้างลงแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ ตัวนี้ยิงได้เลย นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่างคิวขายอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับ สี่พันหกร้อย บาท ช่างคิวจะแถม มีของแถมนะครับ ของแถมจะเป็น ลูกเหล็ก ห้าทับสิบหก หนึ่งขวดนะครับ ในขวดนี้จะมีหนึ่งร้อยนัดนะครับ แล้วก็จะเป็น โอลิง ตัวนี้เป็นโอลิงกันลมนะครับ โอลิงกันลม ไว้เป็นอะไหล่สำรองนะครับ ตัวนี้โอลิงตัวนี้จะอยู่ที่อยู่ในตรงแกนป้อนลูกนะครับ ตัวนี้เอาไว้สำรองนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือให้ทุกตัวนะครับ ในการส่ง ส่วนตัวถัดมาครับผมตัวนี้จะเป็นเอ่อ ชุดพร้อมยิงชุดพร้อมใช้ครับลำเหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำเหล็กดำ เหล็กดำนะครับ ความยาวหนึ่งเมตร ตัวนี้ เหล็กตัวนี้จะแข็งแรงครับ ความแข็งแรงจะมีมากกว่าสแตนเลสนะครับ จะมีศูนย์เล็งศูนย์เล็งให้ทุกตัวนะครับ ส่วนถังลมก็เหมือนกันทุกตัวเลยครับ ทรงนี้ครับผม ทรงนี้เป็นทรง ลูกซองครับของช่างชิวตัวนี้ทรงลูกซอง ตัวนี้จะช่างชิวจะไม่ทำให้ใหญ่หนานะครับ เลือกเฉพาะไม้ที่สวยเท่านั้นครับ ไกไม่แข็งครับผมตัวนี้ น้ำหนักเบาเล็งง่ายครับผมจับมือเดียว ไม่หนักครับผมตัวนี้เบา เพราะไม้มันแห้งนะครับผม แล้วก็ไม่หนามากนะครับ ตัวนี้ช่างชิวขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับ สี่พันห้าร้อย บาทลำเหล็กลำเหล็กนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ของแถมก็ก็เหมือนเดิมครับ แถมลูกแล้วก็โอลิง แล้วก็จะมีคู่มือให้ทุกตัวนะครับ ส่วนตัวถัดมาครับ ตัวถัดมาตัวนี้เป็นชุดพร้อมใช้เบอร์สองนะครับ ชุดพร้อมใช้เบอร์สอง จะเป็นลำสเตนเลสยาวหนึ่งเอ่อเจ็ดสิบเซนนะครับ ไส้ทองเหลืองสิบสองเกลียวในนะครับ จะมีเกลียวอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เติมลมหนึ่งครั้งจะยิงได้อยู่ที่สามสิบนัดนะครับ เติมลมหนึ่งครั้งสี่ร้อย พี เอส ไอ ยิงได้สามสิบนัด แต่ถ้าเป็นแปดมิลเติมลมหนึ่งครั้งจะยิงได้อยู่ที่ยี่สิบนัดนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาขึ้นมาอีก สิบนัดนะครับ ความแม่นยำก็จะต่างกับแปดมิลนะครับ ตัวนี้ราคาจะสูงกว่านะครับ ส่วนการใช้งานนะครับผมก็ดึงคันล้างลง แล้วก็ ลูกจะเป็น ลูกหัวเห็ดเบอร์สองนะครับ เอาลูกใส่ได้เลยนะครับ ลูกใส่ ลูกใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็ ชักดัน คันล้าง ตัวแกนป้อนลูกขึ้น แล้วก็ คันล้างลงแล้วก็ ยิงได้เลยนะครับ ตัวนี้แรงนะครับ ตัวนี้แรง นะครับ ความแม่นยำสูงนะครับ ตัวนี้ช่างคิวขายอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทครับผม ห้าพันแปดร้อย บาท แถมลูกให้สามสิบนัดนะครับ แล้วก็ โอลิง กันลมเป็นโอลิงสำรองอีกหนึ่งตัว แล้วก็จะมีคู่มือให้นะครับ ส่วนตัวถัดมาตัวนี้จะเป็นเฉพาะชุดยิงครับ เฉพาะชุดยิงจะไม่มีพันท้ายนะครับ พันท้ายจะไม่มี ชุดยิงตัวนี้จะมีช่างคิวจะเชื่อมน็อตไว้ให้นะครับ เชื่อมน็อตไว้ให้ ตัวนี้ก็ยิงได้เลยเหมือนกันครับ แต่จะไม่มีพันท้ายเฉยๆครับผมตัวนี้ ตัวนี้ยิงได้เลยไม่มีพันท้าย ตัวนี้ช่างคิวขายอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย บาทครับ สามพันหนึ่งร้อย บาท ก็แถมลูกเหมือนกันครับ แถมลูกหนึ่งขวดแล้วก็เป็นโอลิง สำรองหนึ่งตัว แล้วก็จะมีคู่มือให้นะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลส ทั้งชุดนะครับ ไม่ขึ้นสนิมครับสแตนเลส ถ้าอยากได้เป็นตัว ตัวตัวตัวแปดมิลลำเหล็กครับ ถ้าแปดมิลลำเหล็กไม่มีพันท้ายนะครับ ตัวนี้ช่างคิวขายอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ สามพัน ถ้วนนะครับ ของแถมก็ก็เหมือนกันนะครับผม แต่จะ ถ้าจะอยากได้เป็นเบอร์สองครับผมเฉพาะชุดยิงไม่มีพันท้าย ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ ของแถมก็ ลูกสามสิบนัด แล้วก็โอลิงกันลมหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็จะมีคู่มือให้ทุกตัวนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักทักมา ไอ ดี ไลน์นี้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก สี่ สาม สี่ สอง สอง นะครับ add ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก สี่ สาม สี่ สอง สอง add ไลน์เบอร์โทรได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สั่งไปนะครับ สั่งไป ช่างคิวจะจะ test ลมรั่วให้ทุกตัวนะครับ จะ test ลมรั่วแล้วก็ทดสอบยิงทุกตัวแล้วครับ ลูกค้าที่สั่งไป ใช้งานจะรับรองใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาเพราะว่า test ให้ทุกตัว ทุกตัวเลยนะครับ สนใจก็ทักมาที่เบอร์นี้เลยนะครับ ช่างคิวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ